นายกรัฐมนตรีเตรียมเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพร้อมเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของไทยในการแสดงบทบาทสร้างสรรค์ในอาเซียนและส่งเสริมให้ประชาคมอาเซียนยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อลดความเหลื่อมล้ำติดตามจากรายงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้โดยการประชุมครั้งนี้จะมีการทบทวนพัฒนาการที่ผ่านมาเพื่อเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและการกำหนดทิศทางและวิสัยทัศน์ของประชาคมอาเซียนภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนอกจากการประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนแล้วจะมีการประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนกับคู่เจรจาประกอบด้วยจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาอินเดียออสเตรเลียและเลขาธิการสหประชาชาติรวมทั้งการประชุมสุดยอดประเทศลุ่มน้ำโขงญี่ปุ่นการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามคือจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกเพื่อผลักดันให้ประเทศคู่เจรจาต่างๆและสหประชาชาติเข้ามาสนับสนุนการสร้างประชาคมอาเซียนการทบทวนความร่วมมือและทิศทางในอนาคตตลอดจนการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศที่สำคัญ และโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีจะย้ำถึงความมุ่งมั่นของไทยในการแสดงบทบาทสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องในอาเซียนรวมทั้งผลักดันความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันของภูมิภาคในการสร้างประชาคมอาเซียนอาทิการค้ามนุษย์ยาเสพติดการรับมือกับภัยพิบัติซึ่งเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ควรดำเนินการให้มีผลเป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับวิสัยทัศน์ของประชาคมอาเซียนภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยจะให้ความสำคัญกับวาระประชาชนหรือประชาคมอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางได้แก่การขจัดความยากจนการศึกษาสาธารณสุขการลดช่องว่างและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นต้น ทั้งนี้พิธีปิดการประชุมจะมีการส่งมอบตำแหน่งประธานอาเซียนของเมียนมาให้แก่มาเลเซียด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน